ไปครับ ยามเบ็ดกัน โอ้ย หลังนี่ดำแล้วครับ ครับ ดิ้นแนวแนวแนวเลยครับผม ดิ้นละ โอ้ คอถืกเบ็ดนะครับ เบิ่งโลด เชือกเบ็ดกันกิ้วเบิด โอ้ ตัวใหญ่นะครับนี่ กินจำนะครับนี่ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ พู้นนะครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย ไปครับ โอ้ย ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ รุ่นจะใส่งามๆ นะครับ ครับ ตัวงามนะครับ แต้มสอง โอ้ ถืกปลา โอ้ นี่ครับนี่ กินจำแต่ว่า แต้มสามมาแล้วครับ แต้มสามครับ แต้มสาม โอ้ มันยังเต็ม ปลาหลุดบ่วะ คือเป็นจั่งซี้ โอ้ ถืกปลา โอ้ นี่ครับผม ปลาค่อน้อยครับ เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่ง ผมใส่เบ็ดกบอยู่นี่หลังหนึ่งครับ ปลาค่อมาติดนะครับนี่ โอ้ ตาย อุ้ย ตัวใหญ่แท้วะ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ใส่เบ็ดกบครับ ผมใส่กบหลังหนึ่งครับ ไปเอาปลาค่อมากินนะครับ ติดตัวบักใหญ่เลยนะครับ เอา ปลดคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชม ขออนุญาตปลดครับ